ตอนนี้ทำอะไรกันอยู่
กำลังจะเรียนพระคัมภีร์ค่ะ
แล้วนี่จดอะไรอยู่ครับ
กำลังจะจดเรื่องบทที่หนึ่งอาณาจักรของพระเจ้าค่ะ ต่อจาก หนึ่งจุดหก ค่ะ
เป็นไงวันนี้สนุกไหม
สนุกอยากมีค่ายทุกวัน อยากมีค่ายทุกวันค่ะ
ขอต้อนรับชาวไทยทุกคนนะครับเข้าสู่การแข่งขันกีฬา
Extreme Sport
ขอกล่าวเปิดงานกีฬา แบบน่ารักน่ารักนะครับใน เวลานี้ร่วมกันครับ
สู้ครับ สู้ครับ สู้สู้
ครับสู้ครับ ไม่ยอมแพ้แน่นอน
เข้าที่ ว้าว ไป
สู้ครับ
ลงสมัครแข่งขันกระโดด
น้องไปพร้อมไหม อ่ะพร้อมแล้วยกมือหน่อย
เป็นรางวัลนะครับที่เล็งถึงชัยชนะที่เราทุกคนจะได้รับในวันสุดท้ายนะครับขอให้สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เตือนใจเราว่าให้ขอเราวิ่งจนถึงวันสุดท้ายครับ
ก็อยากจะบอกพี่น้องว่าการได้มีเพื่อนสักคนหนึ่งที่จริงใจกับเรา
เอเมน
ผูกพันกันในการรับใช้
เอเมน
ไม่มีผลประโยชน์ตัวอื่นนอกจากความผูกพันในพระเจ้ามันเป็นเรื่องดีนะ
สำคัญมากสำคัญมาก
มันเป็นอะไรที่เหมือนกับมันไม่สามารถที่จะหาซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตความรักความผูกพันมันเกิดขึ้นจากการรับใช้ด้วยกัน มันเกิดขึ้นจากการที่เราได้ร่วมทุกข์ ร่วมสุขกัน
ใจ ผูกพันกันไว้มั่นคง กาย ร่วมกันในรักพระคริสต์ แบ่งปัน ชีวิตและหนุนใจกัน เดิน ร่วมกันในพระคุณ ดุจเทียนเล่มเดียวมันอ่อนกำลัง แต่เมื่อรวมกันเปล่งแสงประกาย ดุจไม้ท่อนเดียวที่เปราะบาง แต่เมื่อรวมกัน กลายเป็นความแข็งแรง ก็เราเป็นพี่น้องกัน ในพระกายของพระเยซู จับมือเดินไปด้วยกัน จนถึงวันพระคริสต์กลับมา ไปเถอะพวกเราไปเราไป ด้วยฝันใฝ่ฝันใฝ่ ไปสู่หลักชัยที่พระองค์ให้เราไว้ ไปเถอะพวกเรานั้นเรานั้น พี่น้องกันพี่น้องกัน จะเดินเคียงกัน จะรับใช้ด้วยกัน อธิษฐานเพื่อกัน ร้องไห้หัวเราะด้วยกัน